อ่าละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับฮีโร่ Kahlii กันนะครับผมในวันนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ ข้างบนข้างบนข้างบนมีโตโร่อยู่นะครับ แล้วก็มีไอริอยู่กับแวนนะครับโดนกดกันเละเลยทีเดียวนะครับ ในช็อตนี้ยังไม่สี่นะครับ ตอนนี้เลยว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตีธรรมดาไปนะครับ ผมแค่มาขู่ให้เขากลัวก็พอแล้ว นะฮะตอนนี้ก็ขออนุญาตไปแย่งเวลเพื่อนๆก่อนนะครับ ไอริเราขอขอคลิปด้วย ขอคลิปด้วยแป๊บนึงเออ นั่นแหละนั่นแหละ แต่ตัวเราอย่าแหลมมากนะครับ เพราะตัวเราโดนเข้ามาล้วงก็หนียากซะเหลือเกินนะครับผมมันไม่มี skill mobility เลยนะ มาแล้วฮะใกล้จะสี่แล้วขอนิดนึงรอ creep ด้วยเอ้ยไม่ใช่เพื่อนรอด้วย เออสี่แล้วสี่แล้วก็ซัดเลยครับ จังหวะนี้ แรงไหมทุกคนผมว่ามันแรงอยู่นะในช่วงต้นเกมเนี่ย จริงๆมันก็แรงแบบขั้นบันไดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมี item เยอะมันก็จะยิ่งยิงได้แรงนะครับสำหรับ ulti ของเรา แล้วดูนะครับ cooldown <laughs> เดินไปเดินมามันจะโหลดเสร็จแล้วนะ อ่าเผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ว่าใช้เซตไหนว่ามัน cooldown ไวขนาดนี้ เนี่ยแหละครับเดินไปเดินมาแป๊บเดียว ulti โหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ในการ fight ต่อรัวๆได้เลย หรือใช้ในการช่วยเพื่อนเก็บ object ก็ได้นะครับผมเพราะ cooldown มันไวมากๆ เฮ้ยนายโตโร่นายนายเข้ามาลึกเลยนะเมื่อกี้ เพื่อนเลื่อนโลยเปิดเองแม่ง เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นขอโทษ เออหัวก็เอาวะจังหวะนี้ เพื่อนๆดู damage นะครับมันแรงซะเหลือเกินนะครับขนาดวัวยังยืนไม่ไหว เอาละครับ ulti เราโหลดเสร็จอีกแล้วนะครับอับยิงไปไม่ต้องเสียดายนะครับ หลักๆมันเสียแค่ mana เท่านั้นแหละ Holy shit ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้อ่ะวู้ฮู้เอื้อ โอ้โหมาตอนไหนวะมองไม่เห็น เอาชิบหายละแถบละเพื่อนเรียบร้อย เก็บไปได้เก็บไปได้นิดเดียว ตุ้ม วืดไปหนึ่งช็อต อืมจะมีเรื่องไหมเนี่ยช็อตนี้ เอากิลเดอร์กิลเดอร์เปิดไปแล้วเรายิงตามครับจังหวะนี้ยิงวัวนี่แหละวัว อึดซะเหลือเกิน เอาเอาโดดสวนโดดสวนอย่างงี้สวยดิ กลับมาเออสวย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  อืมหนึ่งคิว เอาละครับ ulti กำลังโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าจะได้ป้อมนะครับในช็อตนี้ โหลดเสร็จก็โซนพื้นที่แบบ easy mode เฮ้ยพอมาลืมเห็นไม่ได้ดู map <laughs> ถอยแล้วจู้เพื่อนเพื่อนถอยเถอะถอยเถอะ ตรงไม่ดี โอ้โหมาไม่ทันได้ช็อตนี้ป้อมระเบิดไปแล้ว โอ้โหวัวโอ้วัวอย่าทำกู ยิงสวนไหมครับจังหวะนี้เคลียร์คลิปก็พอครับไม่น่าไม่น่าทำอะไรได้ละ เน้นตอดไม่เน้นคิว มันยังไม่ถอยอะเนี่ยไอ้วัวตัวนี้ดิ อืม โอ้โหช็อตนี้ช็อตนี้ยังไงโอ้โหกิลเดอร์ล็อกอย่างสวยยิงฟรีอีสปอร์ต นะครับพลังของ Kahlii นะครับได้ยิงหมด max เมื่อไหร่นะครับเจ็บแน่นอน แต่ก็นั่นแหละครับมันยิงค่อนข้างกระจายนะครับผมโดนยากซะเหลือเกินแต่ถ้ามีคนล็อกให้แบบช็อตเมื่อสักครู่นะครับก็ easy mode กันเลยทีเดียว อ้าวมวยมวยมวยหลงทางเหรอนาย นี่ยืนขวางแม่งเลย จะไปไหนอย่างนั้นเหรอนี่ยิงสาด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 กระสุน หนีก็เข้าป้อมฮะออกไปก็ไม่ได้โดนกระสุนตายนะครับผมเนี่ย cooldown แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับโดดเสร็จอีกแล้ว ก็ใช้กันยาวๆกันเลยนะครับสำหรับ ulti ของเรา ไอเทมออกเน้นเป็นพลังเวทแทบจะล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ออกพวกกันเวทมาสักเท่าไหร่นะ เนี่ยโอ้โหโดนเข้าไปนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้ทุกตานะครับเกมไหนตัวล้วงเยอะๆก็ระวังไว้หน่อยละกัน นะครับมีประเด็นไม่พักเลยนะครับด้านล่างมีประเด็นกันอีกแล้ว ulti เราก็โหลดเสร็จทันเวลาพอดีเลยนะครับผมก็ยิงสาดเข้าไป มาแล้วปิ๊บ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 เหมือนจะไม่แรงนะครับแต่แสบถึงซวงกันเลยทีเดียว น่าจะได้ป้อมนะครับในช็อตนี้ นะครับตัว poke แบบมหาศาลเราก็ต้องไปกันป้อมอื่นกันนะครับเพื่อนน่าจะไหวนะ เฮ้ยมวยมวยนายนายถอยมาก่อนจะทำป้อมเรา นี่แน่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  พอละพอละ เข้าใกล้กว่านี้น่าจะโดนสวนหน้าแหกนะฮะ เพื่อนก็มากันครบแล้วนะครับดันป้อมกันดีกว่า นะว้าวมีคนหลุดมีคนหลุดหลุดหรือพีบไม่รู้อะจังหวะนี้ฟรี แต่มานาหมดไวซะเหลือเกิน เออมันไม่มีอะไรทำไปเจอแหละเอา object ดีกว่าเนาะ ก็จังหวะไม่มี fight นะครับใช้ ulti ในการเคลียร์พวก object ไปได้เลยนะ ก็เป็นการเร่ง damage นะครับสำหรับเป้าที่อยู่นิ่ง แต่ก่อนอื่นเนี่ย mana เราเหลือน้อยซะเหลือเกินนะครับกลับไปเติมก่อนดีกว่า เอาละมาแล้ว mana เต็มถัง ยิงเล่นไปหนึ่งช็อตอ่าวัวก็วัวเหอะมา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  อ่ะครึ่งหลอดครึ่งหลอดยังยืนรับอีกอืมมันซะเหลือเกินโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนลึกไปไหมเพื่อน เราไปไม่ทันนะเพื่อนโอ้ปล่อยอย่างงี้โดนล้อมอย่างงี้รอดไหมเพื่อนเตียวเทลยืนผิดโอเค flicker สวยอยู่อืมอยู่ในมุมยิงที่สวยงามครับช็อตนี้ เกือบตายเลยนะน่ะ อืมขี่ไปไหนจะมาลูก หนังสือมาแล้วเล่มแรก ปริญญา วัวก็วัวเหอะช็อตนี้ จะขึ้นบ้านช็อตนี้เหมือนจะไม่ได้นะคีปไม่สวยเลย อืมแต่เหมือนเพื่อนจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลย ถอยดีกว่า มังกรดีกว่าช็อตนี้ไม่มีอะไรทำนะฮะ โอเคยังได้อยู่ หนังสืออีกสักเล่มหนึ่งไปเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะ ตอดไฟตอดไฟตอดไฟ เพื่อนนี่ก็รีบบวกซะเหลือเกินนะกูดาวยังไม่เสร็จเลย แล้ว ตีธรรมดาก็เอาวะช็อตนี้ อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย อืม ลอย ไฟไปไฟ เอาเอาบัตรก่อนเอาบัตรก่อน เสียดายแวนเมื่อกี้ ระยะมันไม่ได้อ่ะ ตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อม มาจะเอาเหรอนายจะเอาเหรอ เจ็บนะน่ะ นี่เขายังไม่ออกทอยนะเราก็เลยเล่นสายสุดเกรียนก็คือสมุดสองเล่มไปเลยนะครับไม่ต้องออกเจาะเวท มาเพื่อนๆเดี๋ยวโซนให้ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน หืมยืนชิดกันอย่างนี้ไม่ตายหมู่แล้ววะเนี่ยเพื่อนยืนแยกกันหน่อยดิ เออเออเออไหลเข้าไปไหลเข้าไป สวยอยู่ โอ้ยวัวนี่มันอึดจริงเลยเว้ย มาอีกชุดละยิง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  เชียร์บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ เชียร์แล้ว เอือ หมดทีม เรียบร้อย ไม่เป็นไรคลิปยังสวยอยู่ ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวเคลียร์คลิประยะไกลเอาก็ได้ เดี๋ยวเพิ่งด่ากันสิเพื่อน นี่มันไปเอา dark แน่เลยเนี่ยสิบห้านาทีพอดีเลย timing อย่างแย่เลย มา มา ตูคนเดียวได้แหละ มันดักกูไหมเนี่ย ไป ซุ่ม ปฏิหารไม่มีอืม โคตรเศร้า แย่ละ ไอตัวสิบห้านาทีนี้จวบจ้าบเลยนะตัว Dark Slayer ตัวนี้ God Slayer จะร้องไห้ ไม่ลุมจวบจับนี่มันไม่ตายแล้วนะไอ้ Dark Slayer ตัวนี้เนี่ย โอ้ my god เอ้ยก่อเกิดแล้วกัน ไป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  เคลียร์เคลียร์ก็พอนะเพื่อน ใครแหลมไปแล้วโดนนี่จบข่าวเลยนะ โอ้โหยืนชิดกันเป็นหมู่คณะ โอ้โอ้โอ้ชิดโดนล้วง ชิบหาย แตกหมด เย้ เหลือกูคนเดียวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ช่วยกูด้วย กันยังไงทีนี้ กันง่าย ฉันจะกันยังไงช่วยด้วย มันไปไปอ่ะ เรียบร้อย จีจี ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับคือมันแรงก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนค้ำให้ไม่อยู่เนี่ยก็น่าจะจบอย่างง่ายดายแบบนี้แหละ ก็ยิงไปไม่น้อยเลยนะครับโอ้โห สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นแหละครับก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายเลย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้คลิปเป็นตัวอะไรครั้งหน้าเนี่ยก็บอกกันไว้นะเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าล่ะบ๊ายบาย